ธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับ ออกแคมเปญประจำเดือนมิถุนายน สองห้าหกแปด นะครับ ด้วยเงินฝากออมทรัพย์ GHB Welfare Saving นะครับ ส่งเสริมการออมด้านผลิตภัณฑ์เงินฝากดอกเบี้ยสูง ฝากถอนได้ไม่จำกัดรับดอกเบี้ยแบบรายเดือน อัตราดอกเบี้ยสูงสุดที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ สำหรับวงเงินไม่เกิน สิบ ล้านบาท อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เงินฝากนะครับ GHB Welfare Saving นะครับระยะเวลาการฝากตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกแปด หรือจนกว่าจะเต็มกรอบวงเงิน หรือสิ้นสุดระยะเวลาโครงการ เปิดบัญชีขั้นต่ำนะครับ เพียง ห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็สูงสุดไม่จำกัดนะครับ โดยรายละเอียดอัตราดอกเบี้ยต่อปีนะครับ มันมีอัตราดอกเบี้ยตั้งแต่ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จนถึง หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้อัตราดอกเบี้ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตามประกาศของธนาคารในแต่ละช่วงเวลาในแต่ละเดือนนะครับ ตารางอัตราดอกเบี้ยวงเงินฝากคงเหลือไม่เกิน สิบ ล้านบาทได้รับอัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หากวงฝากคงเหลือมากกว่า สิบ ล้านบาทในได้รับอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีรวมทั้งจำนวนนะครับ ทั้งนี้อัตราดอกเบี้ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ ระยะเวลาการจ่ายดอกเบี้ยจ่ายดอกเบี้ยเงินฝากนะครับรายเดือนโดยเจ้าของบัญชีเงินฝาก GHB Welfare Saving กับบัญชีคู่คู่โอนนะครับต้องเป็นบุคคลเดียวกัน เงื่อนไขหลักเป็นการเปิดบัญชีใหม่เฉพาะผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานที่เข้าร่วมโครงการสวัสดิการสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยกับธอสนะครับหรือสมาชิกของสภาสมาคมที่เข้าร่วมโครงการนะครับ Right Begin with GHB นะครับตัวแทนจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลและกลุ่มลูกค้าที่รับมอบเกียรติบัตรจากกองทุนเงินกู้ยืมเพื่อการศึกษาในกลุ่มที่หนึ่งไม่จำกัดอายุผู้เปิดบัญชีเปิดบัญชีเงินฝากหนึ่งรายต่อหนึ่งบัญชีเท่านั้นและไม่รับเปิดบัญชีชื่อร่วม บัญชีเงินฝากขั้นต่ำห้าร้อยบาทขึ้นไปสามารถหักบัญชีเงินฝากนะครับ Direct Debit เพื่อชำระค่าสาธารณูปโภคชำระหนี้เงินกู้ได้เช่นเดียวกัน สามารถทำธุรกรรมผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ สามารถใช้เป็นบัญชีคู่โอนรับดอกเบี้ยเงินฝากจากบัญชีอื่นการรับเงินรางวัลแล้วก็รับดอกเบี้ยหรือเงินต้นเมื่อไถ่ถอนสลากออมทรัพย์ปกติ ธนาคารจะคำนวณดอกเบี้ยเงินฝากตามจำนวนเงินฝากคงเหลือณสิ้นวันและจ่ายดอกเบี้ยเงินฝากทุกวันที่สิบห้าของเดือนโดยจะโอนดอกเบี้ยเงินฝากเข้าบัญชีคู่โอนที่เป็นบัญชีเงินฝากประเภทออมทรัพย์ที่มีสมุดคู่ฝากเท่านั้น เอกสารแสดงการเป็นผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานที่เข้าร่วมโครงการสวัสดิการสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยกับธอสเอกสารแสดงการเป็นสมาชิกสภาสมาคมที่เข้าร่วมโครงการ Life Begin with จี เอช บี เอกสารการแสดงการเป็นตัวแทนจำหน่ายสลากกินแบ่งเกียรติบัตรจากกองทุนเงินกู้ยืมเพื่อการศึกษานะครับ อันนี้ก็ต้องมีเอกสารนี้ประกอบด้วย ภาษีหักหน้าที่จ่ายบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษี เงื่อนไขการฝากการถอนการโอนสิทธิประโยชน์อื่นๆ ได้รับบัตร เอ ที เอ็ม และได้รับยกเว้นค่าธรรมเนียมการออกบัตรและค่าธรรมเนียมรายปีเฉพาะในปีแรกเท่านั้น การรักษาบัญชีค่าธรรมเนียมการรักษาบัญชีเงินฝากครั้งละ ห้าสิบ บาท ในกรณีบัญชีหยุดการเคลื่อนไหว หนึ่ง ปี และยอดเงินต่ำกว่า ห้าร้อย บาท หรือหากจำนวนเงินฝากคงเหลือในบัญชีต่ำกว่าค่าธรรมเนียมที่กำหนด และหักค่าธรรมเนียมทั้งหมด และปิดบัญชีโดยทำการหักค่ารักษาบัญชีปีละ สอง ครั้ง ทุกๆ หก เดือนนั่นเองนะครับ ข้อควรระวังนะครับ เปิดบัญชีเงินฝาก หนึ่ง รายต่อ หนึ่ง บัญชีเท่านั้น และไม่รับเปิดบัญชีชื่อร่วม เปิดบัญชีเงินฝากขั้นต่ำ ห้าร้อย บาทขึ้นไป สามารถหักบัญชีเงินฝากนะครับ เพื่อรับชำระค่าสาธารณูปโภค ชำระหนี้เงินกู้ได้นะครับ สามารถทำธุรกรรมผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ สามารถใช้เป็นบัญชีคู่โอนรับดอกเบี้ยนะครับ เงินฝากจากบัญชีอื่น การรับเงินรางวัลหรือรับดอกเบี้ยเงินต้นเมื่อไถ่ถอนสลากออมทรัพย์ปกติ จากดอกเบี้ยเงินฝากรายเดือนโดยเจ้าของบัญชีเงินฝาก GHB Welfare Saving กับบัญชีคู่โอน ต้องเป็นบัญชีบุคคลเดียวกันนะครับ เอกสารแสดงการเป็นผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานเข้าร่วมโครงการสวัสดิการสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยกับธอสเอกสารแสดงสมาชิกสภาเข้าร่วมโครงการ Life Begin with จี เอช บี นะครับ ค่าธรรมเนียมในการปิดบัญชีเงินฝากภายใน สามสิบ วันนับตั้งแต่เปิดบัญชีคิดค่าธรรมเนียม หนึ่งร้อย บาทต่อบัญชีนะครับ อขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ข้อมูลจาก GHB Bank Call Center นะครับ สามารถโทรสอบถามได้ ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้า ศูนย์ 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 นะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารอาคารสงเคราะห์มาในที่นี้ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วย ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับ พวกเงินกู้ออนไลน์นะครับ ที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ สาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก สาม ปี หรือปรับ สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก สองถึงห้า ปี หรือปรับนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้า ซิมม้า บัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ มาอีกแล้วนะครับ หลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับ โดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับ ทำเลียนแบบได้เนียนมาก สอง นะครับ หลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับ รับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ สาม มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจ มีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆ เพื่อเป็นการซื้อใจคุณ แล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือสี่นะครับ มีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับ และหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็สาม ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับ ที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ